อ๋อนะครับ แจ้งท่าน เอฟ ซี นะครับ เวลาโทรก็โทร พอผมเฮ็ดงานเองขึ้นงานน้ำเนาะเชื่อมเองด้วยนะครับเพราะว่าเชื่อมมาท่านเนาะ ก็มีช่างใหญ่วัดแล้วก็ตามเชื่อมสองหัวเลยครับ ใช้โซล่าเซลล์วันนี้แดดดีพี่น้องเหงื่อไหล อาบอกเวลาเชื่อมเนาะ ถ้าเออบอกเวลาโทร <laughs> อ่าเวลาโทรก็คือโทรเช้าเที่ยงเย็นนะครับนะฟองสั้นกับช่วงธรรมดาเฮ็ดงาน อ่ะเดี๋ยวกดก่อน นี่โซล่าเซลล์นะครับ เชื่อมโซล่าเซลล์นะพี่น้อง อันนี้แดดดีเชื่อมสองหัวด้วย อ่าวันนั้นเชื่อมจนฮอดสี่โมงจนว่าไฟตัดพุ่นนะครับ แบตสองร้อยแอมป์นะครับ ตัวนี้สิบสองกิโลวัตต์ อ่ะนะครับ นี่ครับเบื้องงานเชื่อมเนาะ เด็กหนาประมาณมิลหก นี่ครับเชื่อมนี่ นี่เห็นเบิดเลย โครงหลังคาสูงไม่มีไฟฟ้าใดๆทั้งสิ้นข้างล่างก็มีแต่แผงนะครับ นี่แผงโซลาร์เซลล์ นั่นก็แผงโซลาร์เซลล์ฝั่งนู้น แต่ว่าอยู่ตู้ใหญ่ก็ โซลาร์เซลล์ไม่มีไฟฟ้าใดๆทั้งสิ้นกับแสงอาทิตย์ครับผม เอา โอ้ยาวเชื่อมยาวเลยนะครับคุณ คุณ คุณ เชื่อมกันยาวๆเลยพี่น้องครับ ตรงปะ ปัดอีกหน่อยเออนะ ตามเส้น ท่านใด ไม่มีไฟฟ้า อยู่ไร่อยู่นานะครับ ก็เป็นทางเลือกที่ดี สำหรับ พลังงานไฟฟ้ามาจากแดดนะพี่น้องครับ อ่ะครับผม